ยูนิลีเวอร์จับมือท็อปจัดแคมเปญสุดพิเศษตัวแม่แก้ผมพังผมกลับมาปังด้วยทรีทเมนต์บริษัทยูนิลีเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัดผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมระดับโลกผู้ผลิตและจัดจำหน่ายแบรนด์ดังอย่างซันซิล เทรซาเมวีต้าและโดบร่วมกับท็อปในเครือเซ็นทรัลรีเทลจัดงานตัวแม่แก้ผมพังผมกลับมาปังด้วยทรีทเมนต์แคมเปญพิเศษที่จะช่วยให้สาวๆกลับมามั่นใจกับเส้นผมสวยเงางามอีกครั้งท็อปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามเก้า สำหรับไฮไลท์สำคัญคือการพบปะใกล้ชิดกับคู่จิ้นสุดฮอต อู๋ บูมพร้อมกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับผู้โชคดี ยี่สิบห้า ท่านที่ได้รับสิทธิ์จากการซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมของยูนิลีเวอร์ในช่วงก่อนหน้ารวมถึง fast track สำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าที่ท็อปภายในวันงาน ผู้โชคดีทั้ง ยี่สิบห้า ท่านจะได้รับสิทธิถ่ายรูปกระทบไหล่แบบ สองต่อหนึ่ง แบบมั่นใจพร้อมโชว์ผมเงาสลวยสวยเงางามในแบบคุณกับทรีทเมนต์บำรุงผมสูตรที่ดีที่สุดจากยูนิลีเวอร์ความพิเศษนี้เฉพาะที่ท็อปเท่านั้น ภายในงานได้รับเกียรติจากผู้บริหารจากทั้งสองฝ่าย นำโดยผู้บริหารจากบริษัทยูนิลีเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัดคุณนราวิทย์พงกิจวรสิงห์ผู้จัดการผลิตภัณฑ์สินค้าดูแลเส้นผมซันซิลคุณวรเมธสุขุมานันท์ผู้จัดการแผนก trade marketing ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมคุณนภัสวรรณคัมภีริชยาผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้าคุณวิลาวันคงทันผู้จัดการบริหารหมวดสินค้าแผนกผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและผิวพรรณพร้อมด้วยคุณปริชัดเพชรน้อยผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อแผนกผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากเซ็นทรัลรีเทล คุณนราวิทย์พงกิจวรสิงห์ผู้จัดการผลิตภัณฑ์สินค้าดูแลเส้นผมซันซิลบริษัทยูนิลีเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัดกล่าวว่ายูนิลีเวอร์เข้าใจดีว่าปัญหาผมเสียเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของผู้หญิงทุกคนเราจึงต้องการมอบ solution การดูแลเส้นผมที่ตรงจุดด้วยทรีทเมนต์คุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำของเราที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภคความร่วมมือกับท็อปในครั้งนี้ถือเป็นการผสานจุดแข็งของทั้งสององค์กร โดยยูนิลีเวอร์นำเสนอนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม คุณภาพสูงผ่านเครือข่ายการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่งของท็อปทำให้เราสามารถเข้าถึงและตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากยูนิลีเวอร์สามารถหาซื้อได้ที่ท็อป ท็อปเดลี่และท็อปออนไลน์ทุกสาขาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะที่ท็อปเท่านั้น